การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารครับในช่วง 11 จนถึง 17 มกราคม 2564 ครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับว่าคนที่เกิดในวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับก่อนอื่นนะครับหากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าคุณนั้นไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในวันอังคารหรือเกิดในวันใดนะครับคุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดและวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับและในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ 11 จนถึง 17 มกราคม 2564 ครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารครับต้องบอกว่าในช่วง 11 จนถึง 17 มกราคมจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนั้นมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จที่รอคอยนะครับไพ่ราชาแห่งคทาจะเป็นไพ่ที่พูดถึงเรื่องงานได้ดีใบหนึ่งนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารครับว่านอกจากมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จที่รอคอยแล้วการทำงานทำสิ่งต่างๆอะไรที่เคยติดขัดก็จะกลับมาเดินหน้าต่อได้อีกครั้งหนึ่งอะไรที่เคยเป็นปัญหาเคยสะดุดก็จะราบรื่นนะครับก็จะได้รับการแก้ไขได้รับการช่วยเหลือนะครับทั้งจากตัวคนรอบข้างของคนเกิดวันอังคารเองเพื่อนร่วมงานก็ดีหัวหน้างานก็ดีนะครับเรียกได้ว่าคนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆจากพวกเขาเหล่านี้แหละครับในเรื่องของการทำงานของคนเกิดวันอังคารนะครับก็ต้องบอกว่าจะมีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามาครับใครที่สมัครงานอยู่รองานไว้ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้งานครับดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับไพ่ราชินีแห่งถ้วยนั้นก็จะเป็นไพ่ที่ตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปในดวงชะตาการงานนั่นหมายความว่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาให้คนเกิดวันอังคารนั้นได้ชื่นใจครับนั่นหมายความว่านอกเหนือจากการที่ คุณนั้นถ้าเป็นคนที่รองานอยู่สมัครงานไว้ ที่มีเกณฑ์จะได้งานแล้วก็ยังพูดถึงข่าวดีที่จะเป็นลักษณะของการเริ่มต้นในอะไรใหม่ๆของดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าจะมีทั้งข่าวดีที่รอคอยมีทั้งโอกาสที่ดีในเรื่องงานนะครับอุปสรรคปัญหาต่างๆก็ดูเหมือนว่าจะหลุดพ้นและสามารถแก้ไขจนสามารถที่จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองในช่วง 11 จนถึง 17 มกราคม 2564 นี้แหละครับกับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในช่วง 11 จนถึง 17 มกราคมนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าคนเกิดวันอังคารนั้นจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจทำทุกอย่างอย่างดีนะครับนี่เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่จะเปลี่ยนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารให้ไปในทิศทางที่ดีก็ว่าได้ครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้างครับว่า 11 จนถึง 17 มกราคม 2564 นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับในช่วง 11 จนถึง 17 มกราคม 2564 ครับดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในวันอังคารครับ 11 จนถึง 17 มกราคมต้องบอกว่าไพ่3ถ้วยจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับคนเกิดวันอังคารกับดวงชะตาการเงินในช่วง 11 จนถึง 17 มกราคมนี้ต้องบอกว่าการเงินจะคล่องตัวดีนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามามากทีเดียวนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพค้าขายคนที่ประกอบกิจการส่วนตัวนะครับแต่จะเป็นลักษณะของเงินหมุนเข้ามาแล้วก็ไหลออกไปนะครับจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมากไปกับเรื่องบางเรื่องครับเรียกได้ว่าเก็บเงินไม่อยู่นะครับหาได้มากก็ใช้มากครับหาได้น้อยก็ใช้หมดไม่มีเหลือเก็บนั่นเองเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารจะต้องระวังให้ดีโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่มาจากตัวคุณเองหรือคนในครอบครัวอันนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายที่จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเป็นหลักในช่วง 11 จนถึง 17 มกราคม 2564 นี้ที่คนเกิดวันอังคารนั้นจะต้องรับมือให้ดีครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารต้องบอกว่าสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายภาระหนี้สินบางอย่างอยู่ต้องบอกว่า ในมุมหนึ่งแล้วคนเกิดวันอังคารจะต้องเผชิญกับปัญหาเหล่านั้นนะครับและปัญหาเหล่านั้นยังคงจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนักนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับในมุมหนึ่งไพ่8ถ้วยก็จะพูดถึงการที่คนเกิดวันอังคารนั้นมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับโอกาสใหม่ๆหรือว่าช่องทางในการที่จะสร้างรายได้หรือว่าหาเงินให้กับตัวเองผ่านช่องทางใหม่ๆที่จะเข้ามาครับ หากคนเกิดวันอังคารไม่ย่อท้อหรือไม่ยอมแพ้ซะก่อนคนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับช่องทางที่ว่านี้ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารในช่วง 11 จนถึง 17 มกราคม 2564 นี้นั่นเองครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภแล้วต้องบอกว่าดวงโชคลาภนั้นแม้จะไม่โดดเด่นมากนักแต่ก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคได้นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้คนเกิดวันอังคารนั้นดูให้พอเหมาะพอสมนะครับอะไรที่มากเกินไปก็ย่อมไม่ดีแน่ๆนะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารผ่านพ้นไปครับ 11 จนถึง 17 มกราคม 2564 นี้ขอให้คนเกิดวันอังคารนั้นใช้เงินอย่างมีสตินะครับแล้วจะผ่านพ้นในทุกๆปัญหาทุกๆสถานการณ์การเงินไปได้ด้วยดีครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างครับว่าคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับในช่วง 11 จนถึง 17 มกราคม 2564 ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารครับ 11 จนถึง 17 มกราคมนี้ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นจะต้องระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ไว้บ้างนะครับไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบครับจะเตือนให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้งที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคนเกิดวันอังคารและคนรักได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องระวังให้ดีครับจะพูดจะจาหรือว่าจะทำอะไรก็จะต้องคิดถึงหัวจิตหัวใจของอีกฝ่ายหนึ่งให้มากนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในช่วง 11 จนถึง 17 มกราคมนี้ครับต้องบอกว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนั้นมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับสถานการณ์บางอย่างนะครับที่จะโคจรเข้ามาในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารครับและสถานการณ์ที่ว่านี้จะทำให้คุณนั้นรู้จักตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นนะครับและความสัมพันธ์นั้นมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าสถานการณ์ที่เข้ามาจะเป็นสถานการณ์ที่ดีหรือจะเป็นสถานการณ์ที่ร้ายก็ตามทีนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วครับสถานการณ์ที่ว่านี้จะนำพาความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอังคารนั้นไปสู่ความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นอาจารย์ปอคนเปิดดวงขอแนะนำว่าคนเกิดวันอังคารครับในช่วง 11 จนถึง 17 มกราคม 2564 นี้อย่าลืมที่จะใส่ใจในรายละเอียดในทุกๆความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักให้ดีครับสำหรับคนโสดนะครับต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับคงยังจะต้องรอคอยต่อไปก่อนนะครับคนที่เข้ามาก็ยังไม่ใช่ครับคนที่ใช่ก็ยังไม่เจอไม่ผ่านพบนั่นเองนะครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารผ่านพ้นไปนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้เป็นดั่งข้อคิดข้อเตือนใจสำหรับคนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ใครที่อยากจะเปิดคำทำนายส่วนตัวกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงสามารถที่จะแอดไลน์ ID อาจารย์ปอใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยปรึกษาสอบถามรายละเอียดค่าครูกันได้นะครับใน LINE ID นะครับด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับขอให้คนเกิดวันอังคารนั้นโชคดีรับปี 2564 กันทุกคนบุญรักษาเทวาอวยพรวันนี้สวัสดีครับ